ค่ะ เรามาเรียนรู้ประโยคต่างๆ ด้วยกันนะคะ คำประโยคเหล่านี้นะคะ ซึ่งคำศัพท์เดิมนะคะ มาจากคำว่า עושה עונה עולה קונה แล้วก็ רואה นะคะ แต่ถ้าในเมื่อคำกริยาเหล่านี้เป็นปัจจุบัน แต่เราให้กลายเป็นคำกริยารูปไม่ผันนะคะ เราจะมีประธาน คำเชื่อม แล้วก็รูปไม่ผันนะคะ ใช้ด้วยกัน วิธีการใช้ก็คือ จะมีอยู่ประมาณคำเชื่อมอยู่ 3 คำนะที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ คำว่า רוצה רוצה ต้องการ และก็ צריך צריכה จำเป็นต้อง יכול יכולה สามารถนะคะ โดยประธานเป็น אני นะคะ หรือผมฉันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคำเชื่อม แล้วก็ต่อด้วยคำกริยารูปไม่ผันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรก אני רוצה רוצה לעשות שיעורי בית แปลว่าฉันต้องการจะทำการบ้านนั่นเองนะคะ คำที่สอง אני צריך צריכה לעשות שיעורי בית อย่างเงี้ยนะคะ ฉันจำเป็นต้องทำการบ้านนะคะ อย่างที่ข้อที่ 3 יכול นะคะ אני יכול יכולה לעשות משהו แปลว่าฉันสามารถทำอะไรบางอย่างได้นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาคำเชื่อมคำไหนมาแต่งประโยคนะคะ ให้มันดูแล้วไม่ขัดหูขัดตาก็พอค่ะ สามารถใช้สามคำนี้ในการใช้ประโยครูปไม่ผันได้เลยค่ะ